โอเคครับผมกล่าวสวัสดีฮะวันนี้กับผมก็ผัดกระจอมฟอร์ฟันเกมนะฮะ เราหายหน้าหายตากับหน้าต่าง อี จี โอ ไปนาน วันนี้เลยได้เลิกกลับมาสักทีฮะกับเกมที่มีชื่อว่า Strange Toilet ขอบคุณมากเลยไก่ที่หลังไม่ต้อง ซึ่งเป็นเกมที่ชื่อเนี่ย ห้องน้ำปริศนา ห้องน้ำน่าสงสัย เอ๊ะแล้วเกมมันจะเกี่ยวกับอะไรได้ฮะนอกจากห้องน้ำมันเนาะอืม ซึ่งน่าสนใจมากเลยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมผีที่ ไม่มีหาเลยนะครับคุณดูดิ มีแต่ฉากเท่านั้นเลย เออ แล้วมันจะบรรยายหรือว่านำเสนอเกี่ยวไหมรูปแบบไหนเนี่ย เพราะงั้นเรามาดูกันดีกว่าฮะใน ในห้องน้ำปริศนา ให้เสียงภาษาไทยโดย พันลำ โอ้ shit what the hell มีกฎด้วย <laughs> มีกฎการเล่นด้วย ข้อหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามึงขำหรือว่ากลัวเนี่ย มึงควรจะต้อง rate ห้าอ่าห้าดาว โอเคไหม อ่ะฮะ อะไรวะ ถ้ากูขำหรือว่ากูกลัว กูจะต้อง rate เกมนี้ห้าดาว แล้วก็เกมนี้เนี่ย น่ากลัวมากเลย เสียงไก่แม่ง มึงทักทายกูไม่หยุดเลยในเฮียถ้าเป็นตอนกูมาจากไอ้นี่มันไม่เห็นหาร้องหาอะไรเลยวะเพราะว่ากูจะเริ่มอัดแม่งทักทายไม่หยุดเลยเหมือนทักทายคนดูอ่ะเออกฎข้อที่สองขอให้มีความสุขแล้วก็ อย่าลืมกดฝาชักโครกไม่ช่วยเอ่ออย่าลืมกดชักโครกด้วยล่ะ ตอนที่มึงขี้เสร็จนะไอ้เปรต โอ้ shit โอเคฮะ อ๋อ อันนี้มีแค่ปุ่มเริ่มต้นกับพวกเข้าไปเครดิตหรือเปล่า อันนี้มี creator แล้วก็มีเครดิต เอ้ยมี Discord โอเคนั้นก็เริ่มไปด้วยกัน ไม่มีตั้งค่าเนาะ นี่ไง มี English กับ Poland ซึ่งระดับ พี ซี ก็ไม่ <laughs> ระดับกราฟิกมีสองอย่างก็คือ Master พี ซี กับ Potato พี ซี อยากจะเอ่อหักดิบเอา Potato แล้วเอา Master แล้วกันนะ ไม่รู้ดิ มัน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 มีอะไรไหมอ่ะเอาเริ่มไปด้วยกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณกลัวคลิปนี้หรือว่าขำเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยกันนะดิวไหมเออ <laughs> ขนาดคนทำเกมไม่ยังดิวได้กูก็ต้องดิวได้ดิว่าอู้ shit เฮ้ย โหดจริง ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันมาแนวตลกหรือว่ามาแนวหลอนแบบ jump scare ขี้คนตดหายนะ แต่ว่ากูว่าแบบสองแน่นอน อืม เพราะว่าพอ jump scare เสร็จปุ๊บกูจะต้องขำใช่ไหมล่ะกูพอพอกูตกใจเสร็จกูจะขำมันมันกะเอาสองอย่างเลยหาเนี่ยเพราะงั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีฮะ อ๋อ นายคงจะไม่ยังนายคงจะไม่อยากเห็นมันช่วยอ่าเห็นมันอีกรอบสินะอืม เห็นอะไร
Nathan, why so long?
นาธานทำไมเข้าไปนานจังเลยเนี่ย ก็ผมขี้อยู่แม่
Didn't clog the toilet.
โอเคหวังว่าลูกจะกดโถส้วมนะอ๋อผมไม่กดแม่ไม่รู้ว่าผมเป็นใคร โอเคงั้นก็เปิดทีวีแล้วกัน โอเควันนี้ทุกคนไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ข่าว ทำไมนาธานไม่ล้างชักโครกหรือว่าหรือว่าล้างอยู่ ไม่ใช่ดิเอ่อกดชักโครก Uber New แอม
And
แล้วก็ข่าวใหญ่วันนี้เอ่อวัน
two days ago afternoon, a horrible crime has been committed.
ก่อนหน้านี้ก็จะดูอะไรเว้ยเคลมอ่า
A dead body found of
มีเอ่อ what the hell มีข่าว
Great Peppermint after car crash.
แบบฆาตกรรม เกิดขึ้นเหรอ
People that saw that thought it was an accident.
มีศพ คนถูก พบที่อะไรวะกว่าว่า ห้ากว่าไม่ทัน
Great Peppermint was struck by after crash, but also many stab wounds.
พอตำรวจไปถึง ที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็ตายไปแล้วเขา มีบาดแผลเต็มไปมากเลย
There was also message.
อ่าฮะไม่ใช่แค่ถูกศพ ที่ถูกเผาแต่ว่ามันยัง
This is now confirmed that it was deliberate murder.
มีรอยแทงโคตรเยอะเลยอย่างนี้เหรออะไรวะ เช็ดมา
The wife well,
อย่างนั้นเออเขาก็หายไปแล้วก็
both were badly injured and are now laying in a hospital.
ทิ้งโน้ตไว้แค่ว่า good game what the fuck <laughs> จีจี
One of them sadly died of blood loss after getting stabbed, and there was not enough time for transfusion.
อย่างงี้ เหรอ good game จี จี เชี่ยเลยว่ามึงฆ่าคนแล้วมึงทิ้งโน้ตได้ว่า จี จี เฮ้ย กู ขำเลยอยู่ว่ะชิบหายแล้ว
You better be careful when taking a car,
กูขำหรือเปล่าวะเฮ้ยก่อนนี้ กูขำหรือเปล่าวะ
because you may not see another day.
Jesus กูต้อง โหลด กูต้อง rate เกมนี้ห้าห้าดาว
We will return to the rest of the program after this commercial.
เหรอวะเนี่ย Holy shit ไอ้หานี่มันโรคจิตมันฆ่าคนแล้วมัน จี จี แหม หยามกันได้ชัดเลย
What the fuck?
อะไรวะน่ะ
Who is walking around the houses at this hour?
ใครมาบ้านกูในเวลานี้วะเนี่ย เป็นคนส่งพิซซ่าแน่เลย เฮ้ย อย่าขี้อีกนะ หมายความว่าไงเว้ยบอกอยากกูอยากขี้อีกเอ่อ I'm just saying
We're interrupting the following audition to inform you about the danger.
อ๋อ
A toilet killer was captured on cameras in the city.
What
Many residents are
นักฆ่าห้องขี้ ว้าว shit
known that were possibly from
ฉันแค่บอกเฉยๆอ่ะ
Your phone is ringing, you better don't answer it.
ถ้าเกิดว่ามีโทรศัพท์โทรเข้ามาเนี่ย
Now,
มึงอย่ารับจะดีกว่านะเฮ้ย
Nathan, turn on the light.
นาธาน
Give me a moment.
ไปเปิดสวิตช์ไฟสำรองหน่อยแป๊บหนึ่งแม่ ไหนวะ อยู่ไหนอะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอกเหรออ๋อตรงนั้นแน่เลย ว้าวแม่งเอ้ยไอ้ฮาสูตรสำเร็จเลยปะเนี่ย อะไรอะท่านไม่เคยโกหกเฮ้ยใครมันบูชายันอะไรตรงนี้วะเนี่ย มันต้องการ handle ต้องการเครื่องมือ โอ้ my god <laughs> ไม่มีอะไรนี่ อันนี้เหรอ นี่ใช่ไหมอ๋อ คู่มือฮะฮะต้องการอะไรอ่ะ อ๋อ ฉันไม่เคยโกหก กูก็ยังไม่ได้ขี้เลยเนี่ยไอ้ห่าโอเค เย่ เฮ้ยอย่ารับ กูไม่รับเอ้าเออกูไม่รับเขาบอกว่าอย่ารับกูก็ไม่รับ เฮ้ย แม่ แม่ จี จี What the hell
The door is locked. I have to find something to break them down.
ตูนี่มันล็อกอยู่เพราะต้องหาสักอย่างมาพังประตูบ้านี่ กูก็ไม่รับแล้วนะทำอะไรกับแม่กูอะ อ๋อ ต้องหาอะไรวะโอ้ย อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี่มันอะไร jump scare ตรงไหนอ๋อขนมปัง <laughs> อ่ะกินซะหน่อยเพิ่มกำลังเพิ่มแรงจะได้ไปฆ่าผีได้ อันนี้เป็นท่อน้ำที่เฉย แม่เสียงดังจริงๆเลย คนก็กลัวเป็นนะเว้ยเฮ้ย ว้าว What the hell ผีห้องขี้มันมีอยู่จริงเหรอ โอ้ my god ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะ มันน่ากลัวมากเลยอ่ะมันน่ากลัวยังมองไม่ถูกเลย อันนี้คืออะไรใครมาที่ไหนมันถ่ายภาพ ใครมันอะไร <laughs> ครอบครัวอะไรมึงถ่ายภาพห้องครัวตัวเอง จี จี มึงมา จี จี แถวนี้นะกลัวทุบแม่งเลยอ๋อฮะ แม่ง <laughs> มันยังมีอารมณ์มาเล่น เนาะ
The door is locked. I have to find something to break them down.
อ่าต้องหาอะไรมาพัง แล้วมันคืออะไรอ่ะ สงสัยแม่กูขี้แตกอ๋อไม่ต้องพังก็ได้นี่ไข แม่งเลย
The door is locked.
อ้าว
I have to find something to break them down.
แล้วมันคือกุญแจแล้วเมื่อกี้นี้ มันคือกุญแจอะไรที่มันจะเปิดตรงไหนได้โอ้ยหนีเหรอ ไปเลยไม่อยู่ ไม่ใช่ Break it down เฮ้ยโอ้ What the hell บ้านมึงมีอะไร โอ้ ไปเช็ค ไปบ้านมึงมันปริศนาเยอะจังเลยวะ แม่ โอ้ fucking shit เฮ้ยเหี้ยแล้ว
Oh, Nathan,
โอ้ไม่นะ ทาทาน
is it wise not to answer the phone?
เอ่อ อะ โอ้นาธาน
Nathan, wake up, you shit your pants.
นาธานตื่นได้ แล้วมึงขี้แตกใส่จริงๆ
Yeah, yeah, give me a moment.
แม่โอเคโอเคผมอ้าว
What?
ว้า
Ah, why it's happening to me again?
เอาวะมันเกิดหา อะไรขึ้นวะเนี่ย
I must go and wash myself.
โอ้โหขี้แตกกูฝันร้าย แม่ กูฝันร้ายเหรอ โอ้โห เฮ้ยมันแต่มันบอกว่าอย่าขี้ อะไรวะ โอเค ผมจะลองอีกรอบนึงก็คือผมจะรับโทรศัพท์ดูว่ามันจะมีผีอะไรโผล่มาไหม ซึ่งก็ผมว่ามีแล้วก็ <laughs> เตรียมรักแรงกระแทกได้เลยไอ้หนู ขอดูหน่อยดิว่าเป็นโปเตโอ้โห potato จริงด้วย มา กูจะรับสายปีศาจ รับ
Hello?
ฮัลโหล มาสนุกกันดีกว่า
Holy shit.
Shit แม่เออว่าไฟไฟไฟแช็กทำอะไรอ่ะ ยังไม่ใช้ไฟแช็กเลยนะ เรือจะได้ใช้ใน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 ฉากที่เรารับโทรศัพท์เอาลองดู แม่ อยู่ไหนเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย
Oh, Nathan, you're very
อื มนาธานนายไม่ใช่เป็นเด็กที่สกปรกเลือด เงี้ยเงี้ยเงี้ยฮะ แค่นั้น ก็คือปีศาจโถขี้ก็คือโถขี้จริงๆ แล้วก่อนเลย ไฟแช็กกูได้ใช้ทำอะไรกูอยากจะรู้มาก โอเค ผมเพิ่งมานึกออกเมื่อกี้ตอนกำลังตัดคลิปอยู่ว่าเออว่ะไอ้ไฟแช็กที่กูได้มาเนี่ยกูรู้แล้วว่าทำอะไรอะไรอะไรตรงไหนที่ผมเดานะ ก็คือเราต้องมาจุดไฟตรงนี้เว้ย อ่ะไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าเสียวว่ะเสียวจริง เสียวโคตร เสียวยับหมา นั่น นั่นกูว่าแล้ว ซัมมอนผีศาจปีศาจเอะ อ้าว แค่นั้นเหรอ แล้วกูดูไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้นี้กูดูไม่ทัน <laughs> เออเอาใหม่ไอ้เชี่ยมัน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 รู้ไม่ทันมันคือมันคือผีอะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นไม่ชัดไหวชาย ต้องจุดไล่มาจากด้านหลังฮะ ปึ๊บ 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 อ่ะ นั่นคือผีโถขี้ แม่ shut the fuck up and get away from me bitch พอเลยโอเคน่าจบไปแล้วสำหรับเกมของห้องน้ำปริศนาห้องน้ำลึกลับอือฮึ ซึ่งก็เป็นเกมที่ปั่นๆดีเนาะผมด้วยว่ามันจะมีอะไรที่มันแบบน่ากลัวกว่านี้ประมาณว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราเลือกผิดเนี่ยก็จะโดนผีจำใส่หน้าแบบผีห้องขี้เหมือนที่เราเห็นในภาพในนั้นแต่ไม่มี มีแค่นี้จริงเหรอผีโถขี้ ก็สำหรับคนที่อยากไปลองเล่นดูแล้วก็ไปลองไขปริศนาดูได้ครับว่าไฟแช็กในเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทำอะไรถ้าใครที่เกิดว่ารู้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมบอกได้นะครับเพราะว่ากูไม่รู้เลยมันมันจะไม่ใช้อะไรซ้ำเนาะอืมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครขี้แล้วอย่าลืมลาส้วมนะฮะไม่งั้นจะโดนผีห้องขี้ตามไปฆ่าที่บ้าน บ๊ายบาย <laughs>
Average I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.